สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พรรณีมายามพี่น้องค่ะ บ้านหยังก็จ้า
บ้านโนนแต้
โอ้ บ้านโนนแต้ค่ะ มาเบิ่งบ่อกุ้งเพิ่นเด้อค่ะพุ่นน่ะ ป๊าด สะออนเนาะ พี่น้องผู้ใดสนใจมาเอาเลยเด้อจ้าเด้อ
หมู่ลูกแขวงก็เที่ยวมาเอาเด้อ
ติ
จ้า
พุ่นน่ะ ป๊าด พุ่นน่ะค่ะ อันหมู่นี้กิโลเท่าไหร่ค่ะ
440
โอ้ 440 จ้า สดแซ่บ เนื้อหวานดีเด้อเนี่ย
แม่น มันดี
มันซ้ำว่าซั่น สะออนเนาะ
ตลาดเขาคือขายของเขา
โอ้
340 บาท
โอ้
360 อยู่กุ้งตลาด
จ้า หมู่นี่ 440
แต่ยาไง
อันหมู่นั่นมันจืดด้วย อยู่หน้าโรงงานน่ะ มันจืด ซื้อไปกินน่ะมันจืดเพิ่นว่า
กุ้งคือกันแม่นบ่
ก็บ่คือ มันบ่ใหญ่จังซี่
แม่น
มันจืด
ของเขามันเป็นกุ้งไอ้นครนายก
จ้า
นี่คือนครนายกนครปฐมนี่ก็คือ
ติ เขาคือว่าอันลังบางเทื่อก็เอามาจากกบินทร์
แม่น
มัน จ้า
น้ำ
นั่นล่ะ
กุ้งอะไรกินแซ่บกุ้ง
จ้า นี่เด้อค่ะ หมู่นี่กิโลละ 440 จ้าเนี่ย สดๆ จากบ่อเลยค่ะ อันนี้ 300
9 ตัวโลก็มี
ติ
จะขายอยู่นะ
ป๊าด เดี๋ยวเบิ่งดูค่ะ จ้า อันนี้อันกิโลละ 300 เท่าไหร่ก่อนเนี่ย 380 ป๊าด อือหือ เป็นบุญตาที่ได้มาชมฟาร์มกุ้งเพิ่น
ตะกี้ของโค้งมันนี่ลูกเห็นไหม
จ้า ป๊าด หมู่นี้กิโลเท่าไหร่ก่อนเนี่ย
นี่ละ 470
โอ้ อันนี้ 400 กิ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มา เอ้ย มาเอาเลยเด้อจ้า กุ้งแถวบ้านโนนแต้ ติดถนน ติดถนนเลยเนาะจ้า บ้านแม่หยังก่อ บ้านแม่บรรจง
จ้า บ้านแม่นุ่นเขารู้จัก
บ้านแม่นุ่น เออ บ้านแม่นุ่น บ้านแม่นุ่นจ้า บ้านโนนแต้
บ้านแม่นุ่น บ้าน
จ้า
วางจ้ะ
โอ้
ขายหนีบไว้กับแม่
คุณน่ะ ปื๊ด
เป็นลง
โอ้ โถ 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 ขนาดกุ้งอีหยังก็ได้จ้าแม่จง
กุ้งกุลาค่ะ
โอ้ กุ้งกุลา กุลาดำบ่หรืออีหยัง
แม่นกุลา
ป๊าด ป๊าด พี่น้องเป็นตาสะออนเด้อ
เนื้อหวานจ้วง
เนื้อหวานจ้วงจ้วง
แซ่บ
ค่ะ โอ้ย จะมัน
ขายง่าย
ดีหลายจ้า ได้มาชมฟาร์มกุ้ง เพิ่นเปิดร้านอาหารค่ะ มีหลายหลายเมนู
แล้วเห็นมาตั้งปี
ติ ป๊าด เห็นมาแต่ปี 51 ว่าติ
เห็นมา แต่ว่ากุ้งเห็นเขาก็มาลงใน 4 ปีนี่
โอ้ อันนี้มันเป็นหยังน่ะจ้ะ
นี่ตัวท้ายคาบ
โอ้ ท้ายคาบเป็นกุ้งนิ่ม
นี่แหละกุ้งนิ่ม มันท้ายคาบแล้ว
โอ้
แต่ว่าก็กินดีมันดี
ติ ก็ราคาเท่ากัน
แม่น
จ้า
ผู้มักแต่ว่าเอาตัวนี้
เออ กุ้งนิ่มเนี่ยว่าติ ปาด
วาง กุ้งนิ่ม งดงามนี่ตีนมันสวยมาจอกกุ้งล่างมาจอมันกุ้งเนี่ยกุ้งเพิ่น
เอองดงาม อ๋อ อันเท่าไรก็ อัน470ว่าติหมู่น่ะ
จ้าจ้ากุ้งใหญ่
กิโลละ 470ว่าซั่นค่ะ
9 ตัวโล
9ตัวโล
9 ตัวบ่เกิน 10
แต่ก็คุ้มเด้อเนาะ
กุ้ง
จ้า
สองตัวมันก็อิ่มแล้ว
โอ
<laughs> บน้บาท
ยสะอ่อนเนาะ โอ
สองตัวก็อิ่ม้แล้ว
จ้ะมื้อนี้แม่พรรณีพามาชมฟาร์มกุ้งแม่จงพ่อหยังก็จ้ะพ่องบ
จ้า
จ้ะพ่องบพ่อดาบงบ
ค่อยถามหาว่า ร้านดาบงบปลาเผาอยู่ไสน้อ
โอ
ว่าซั่
้
นร้านกุ้งสดปลาเผาบ่รู้จัก
บ้าน ร้านดาบงบกุ้งเผา
ค่ะ
พ่องบ
อยู่กับมือของ
เชิญได้จ้ะเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกินกุ้งสด
แม่น ช่วงเทศกาลเนาะที่ปีเงินเฮาไคแน่เนาะ
จ้า
ลงมือละ100 โลก็บ่พอขายซ้ำนี่โทร้ละเอากุ้งมาเด้อครับครับมันแต่บ่มีคนละ100
โอ
โล
โอ้ สะอ่อนเนาะ นี่แหละค่ะ บ่อกุ้ง เพิ่นเปิดร้านอาหารค่ะมีทุกอย่างเมนูหลายหลาก นี่ค่ะบ้านโนนแต้ แม่พรรณีก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละค่ะ บ้านโนนแต้ก็ได้ แต่ก่อนก็เคยมาแต่ผ่านซื่อๆค่ะบ่ได้มาเยี่ยมชมขนาดนี้ เอาอีหยังให้เป็นยาเพิ่นน่ะจ้ะเป็นยาเขาฮะ
ข้าวสารเพราะว่าเพิ่นขึ้นมาเป็น อาหารของคนแล้วให้อันนั้นบ่ได้
โอ้
มันแยก
ก็เลยต้องเอาข้าวสาร
แค่ตอนนี้ให้มันมีกิน
เต้โอ้ เพิ่นเอาข้าวสารเนาะเวลาจับไปเฮ็ดอาหารจังค่อยบ่มีกินว่าซั่นเพิ่นว่า
ถ้าเขาบ่ให้ตัวนี้เพิ่น
จ้ะ
มีกิน ถามก็ได้
ได้ความรู้ตั้งหลายจ้ะ ได้ความรู้ตั้งหลายเลย กับวิธีการ ดูแลกุ้ง โอ้ยสะอ่อนหมูนี่แหละเนี่ยหมู470นี่แหละ <laughs> ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ไหมล่ะ
เอาง่ายๆกุ้งง่ายหลายง่ายผู้ใดก็อยากได้ ผู้ใดก็สอนมันจะง่ายเนาะ
เนาะมันเนี่ยมันก็ดีเด้มันกินแซ่บเด้
โอ้ ผู้เขาเลี้ยงเขาว่าเขาบ่กล้ากินเขาย่านขาดทุน
จ้า โอ้
มันคุ้มค่า
มันตัวใหญ่ตัวงามหลายจนบ่กล้ากินนะเตี้ย <laughs> จ้า
ได้ค่ะ
ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ค่ะเย็นนี้พามา ชมบ่อกุ้งนะคะร้านอาหารพ่อดาบงบปลาเผา บ้านโนนแต้ค่ะ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า